นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานมหัศจรรย์ 10 ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ 8 ประจำปี 2565 เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมของชนเผ่าทั้ง 10 ชาติพันธุ์ โดยมีนางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายณรงค์พลคิดอ่าน นายอำเภอแม่สาย นายชัยยนต์ศรีสมุทร นายกเทศมนตรีตำบลแม่สาย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาชน ให้การต้อนรับภายในงานในครั้งนี้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายชาติพันธุ์ นอกจากคนพื้นเมืองล้านนาแล้ว ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ไทย ไทยลือ ไทยเขิน ไทยยวน ไตยา จีนยูนาน อาคา ลาหู ดาราอ้าง และชาติพันธุ์ลัวะ ซึ่งมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าของการท่องเที่ยว เป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาเยือนเมืองแม่สายทั้งปี แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์จะมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ภาษาที่มีอัตลักษณ์ มีประเพณีและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป ผู้ที่มาร่วมงานจะได้ชมการจำลองวิถีชีวิตตามความเป็นอยู่ และการละเล่นต่างๆของแต่ละชาติพันธุ์ การเดินขบวนพาเหรดจากกลุ่มนักเรียนในพื้นที่อำเภอแม่สาย ขบวนจากชาติพันธุ์ 10 ชาติพันธุ์ รวมถึงขบวนจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาและสปป.ลาว การแสดงศิลปะการเดินแฟชั่นของชนเผ่า และยังมีผู้ประกอบการร้านค้าในอำเภอแม่สายที่มาร่วมขายของมากกว่า 100 ร้านค้า ซึ่งงานมหัศจรรย์ 10 ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่ 8 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2565